SUV พลังงานทางเลือกค่ะ ได้ทั้งรถปีใหม่ ไมล์น้อยราคามือสองคุ้มกว่าป้ายแดงเพราะขาดทุนไปกว่า 700,000 บาท วันนี้ค่ะโบจะพาทุกคนไปดู SUV คันนี้นะว่า Option จะโดดเด่นขนาดไหน พลังงานทางเลือกที่ให้มาสำหรับคนที่อยากได้รถที่ประหยัดพลังงาน แต่ยังไม่อยากไปเล่นรถไฟฟ้าเพราะกังวลในเรื่องของการชาร์จไฟเวลาไปไหนช่วงเทศกาลคันนี้น่าสนใจมากไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะนะตามช่องทางออนไลน์ค่ะของเต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ทุกคนค่ะวันนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนคงจะอยาก save ในส่วนค่าน้ำมันประจำวันที่เราใช้เดินทางในทุกๆวันค่ะ แต่ก็ยังไม่อยากไปเล่นรถไฟฟ้าเพราะว่ากังวลว่าถ้าคุณไปไหนในช่วงเทศกาลเนี่ยเวลาชาร์จไฟขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดความลำบากแล้วก็ความไม่สะดวกสบายต่อคนที่ใช้รถค่ะ วันนี้โบก็เลยหา SUV ที่เป็นพลังงานทางเลือกคันนี้ทุกคนจะได้ทั้ง Option ที่ล้ำนะคะเหมือนรถยุโรปจะได้ราคาที่ห่างจากป้ายแดงกว่า 700,000 บาท จะได้รถปีใหม่ที่เป็นรถปี 2021 การันตีศูนย์ประกันศูนย์เข้าศูนย์ได้ตามปกติได้รถปีน้อยเลขไมล์20,000 โลเท่านั้น จะเป็นรุ่นไหนไม่ได้เลยคือเจ้าคันนี้เลยค่ะ MG HS นะคะ ตัวนี้เป็นตัว PHEV หรือว่า Plug-in Hybrid ที่เรารู้จักกัน ด้วยระบบ Plug-in Hybrid ของบ้านเราก็คือระบบที่สามารถใช้ได้ทั้งพลังงานเชื้อเพลิงที่เป็นน้ำมัน และสามารถขับเคลื่อนได้โดยแบตเตอรี่นะคะล้วน 100%หรือว่าไฟฟ้าล้วน 100%นะคนละอย่างกับตัวไฮบริดนะคะ ตัวนี้เป็นตัว plug-in ก็คือสามารถเสียบปลั๊กนะชาร์จไฟเข้าตัวรถได้แล้วก็ขับเคลื่อนโดยระบบไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันค่ะ คันนี้เป็นรถบอดี้ปี 2021 แท้ค่ะทุกคนค่ะ เป็นสีขาว ต้องบอกว่า PHEV เนี่ยปกติที่โบเคยขายมาเนี่ยก็จะมีแต่สีโทนเข้มนะ จะมีสีดำไปเลยนะคะ ไม่ก็สีเทาเลยแต่คันนี้นะคะเป็นรถสีขาวซึ่งหายากมากๆเลยนะคะในช่วงนี้ค่ะ คันนี้จะได้บอดี้เดิมๆแบบนี้รอบคันค่ะทุกคนดูที่กระจกข้างกันก่อนเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้เห็นไหมคะ มีเป็นติ่งๆลงมาแบบนี้ แน่นอนค่ะ คันนี้มีกล้อง 360 องศา สามารถแสดงผลได้ทั้งบริเวณรอบคัน บริเวณด้านข้าง บริเวณด้านหน้า และบริเวณด้านหลัง เพราะฉะนั้นสาวๆ คนไหนค่ะ ที่รู้สึกว่าอยากจะขยับไซส์รถ อยากจะได้รถไซส์ที่ใหญ่ขึ้น แต่ก็มีความกังวลว่าคุณโบพี่จอดรถลำบากไหมเข้าไปใช้ในเมืองขึ้นห้างลำบากหรือเปล่า คันนี้หมดกังวลเพราะมีกล้อง 360 ให้รอบคันนะคะ ที่สำคัญคันนี้เห็นไหม เป็น HS นะคะ PHEV มี iSmart ระบบ iSmart ของ MG เป็นระบบที่ติดตามรถแม้ขนาดตัวคุณไม่อยู่ที่รถ หมายความว่าสมมติวันนี้ถ้าคุณเป็นเจ้าของคันนี้ คุณจอดรถไว้ที่ใดก็ตาม คุณสามารถเช็คสถานะรถของคุณได้ในมือถือของคุณเลยค่ะว่ารถของคุณตอนนี้จอดอยู่ที่ไหนนะสั่งเปิดแอร์สั่งปิดแอร์ได้อะไรได้ในมือถือของคุณเพียงเครื่องเดียว ต่อให้วันนี้ตัวคุณจะไม่อยู่ที่รถก็ตามนะระบบสามารถติดตามรถหายได้ทั่วประเทศ อันนี้คือบริเวณด้านหลังเป็นความอเนกประสงค์ของเจ้าตัว HS PHEV คันนี้ค่ะ ทุกคนดูก่อนน็อตประตูหลังสองข้างสีขาวเนียนๆเหมือนเดิม ไม่มีริ้วรอย ไม่มีร่องรอยในการแกะในการแงะในการงัดอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวโบให้ดูอันเนี้ยโบพับเบาะเรียบเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าคันนี้มันมีความอเนกประสงค์ยังไง คือซื้อรถทั้งทีเนี่ยได้รถ body ใหญ่แล้วได้ option ที่เยอะแล้วนะคะ ได้ราคาที่คุ้มค่าแล้วได้ประกัน warranty ศูนย์ที่เหลือๆแล้วที่สำคัญประหยัดเชื้อเพลิงได้เยอะแล้ว แต่ทุกคนดูดิความอเนกประสงค์ของเขา ทุกคนสามารถพับเบาะแบบนี้ได้เผื่อใครที่บอกว่าเป็นสาย camping เผื่อใครที่บอกว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์ บางทีต้องขนของนะคะ หรือใครที่บอกว่าบางทีต้องขนต้นไม้ยาวๆ ต้องขนอะไรต่างๆ อุปกรณ์ camping อะไรต่างๆ ที่มีความยาวและความใหญ่เจ้าคันนี้สามารถพับเบาะได้แบบนี้นะเป็น 60-40 แล้วก็วางของที่มีขนาดยาวแล้วก็ความใหญ่ได้เลย แต่ถ้าวันนี้คุณบอกว่าแล้วถ้าพี่เอาเบาะขึ้นล่ะน้องโบ พี่จะสามารถเก็บของได้เยอะขนาดไหนเดี๋ยวไปดูข้างหลังนะไปดูข้างหลังต่อเลยนะคะ ต่อให้วันนี้โบเอาเบาะขึ้นแบบนี้ ลูกค้าก็จะยังเหลือพื้นที่เก็บสัมภาระที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะ ทุกคนดูดิเห็นปะ ทั้งความยาวและความสูงคือข้อดีของเขาเนี่ยเป็นขนาดที่เรียบแบนแบบนี้เลยนะคะ มันไม่ได้แบบว่าอันนี้สูงอันนี้เตี้ย อันนี้สามารถวางของได้แนวยาวก็ได้หรือว่าจะเก็บของปกติก็ได้เช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะ อันนี้ดูบริเวณด้านหลังเรียบร้อยแล้วความอเนกประสงค์เดี๋ยวพาไปดูภายในกันบ้างดีกว่า ว่า option ที่โบบอกมานะคะ ว่ามันมีให้เยอะมากๆนะคะ มีอะไรกันบ้าง และทำไมโบถึงบอกว่าการซื้อมือสองเนี่ยมันคุ้มกว่าการซื้อป้ายแดงยังไงนะคะเพราะแอบกระซิบก่อนคันนี้ป้ายแดงจ่ายแน่นอนประมาณ1,300,000 บาท แต่วันนี้มามือสองราคานะคะเหลือไม่ถึง 800,000 บาท เดี๋ยวไปดู option กันก่อนนะคะ ว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็เดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นท้ายคลิปกันเลยค่ะ โอ้โห ทุกคนนี่พอเข้ามาอยู่ด้านในรถนะคะ เหมือนขับแบบ Aston Martin หรืออะไรที่มันเป็นแบบเป็นโทนสไตล์สีแบบขาวๆนวลๆอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้อย่าดราม่านะ แต่หมายถึงว่าความรู้สึกที่เข้ามาด้วยสีด้วย body นะคะ ด้วย option ที่ให้มาหรือว่าแม้แต่คอนโซลอะไรอย่างเงี้ยเหมือนขับรถสไตล์ยุโรปเลยนะคะ ก็คันนี้เป็นรถที่ผลิตปี 2021 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย body ข้างนอกสีขาวข้างในมันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะทุกคนนะ ก็ให้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งซึ่งถามว่าชอบไหมรู้สึกชอบ เพราะว่ามันดูหรูแล้วก็ไม่ดูน่าเบื่อนะคะ แล้วก็ที่สำคัญข้างในมีอะไรให้บ้าง ก็มีให้นะคะตั้งแต่ช่วยเบรกด้านหน้านะคะ เตือนออกนอกเลนนะคะ paddle shift นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็จะมีระบบนะคะที่เป็น cruise control มาให้เรียบร้อยแล้ว มีระบบ super sport มาให้ด้วย คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ20,000นะคะ 8,694 กิโลเมตรนะคะ ก็เป็นไมล์แท้รับประกันให้นะคะตั้งแต่สัญญาจองเลยนะทุกคนนะ แล้วก็นี่หน้าจอกลางที่โบแจ้งไปนะคะ เห็นไหมมันจะมีเมนูอันนี้จริงๆอ่ะมันสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้แต่ว่าตอนนี้แบตหมดนะคะยังไม่ได้ชาร์จเนาะก็กล้อง 360 องศานะคะก็มีให้นะ สาวๆที่กังวลว่าตัวเองจะขับได้ไหมมันเป็นรถใหญ่ body ใหญ่เผื่อใครที่ขยับไซส์ขึ้นมาก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ จะเลือกแบบ 2D ก็ได้นะคะนี่เห็นปะมีบอกหมดเลยนะ แล้วก็จะเลือกแบบเป็นล้อบริเวณด้านข้างก็ได้นะ เวลาเราถอยเข้าถอยออกที่ไหนอะไรเงี้ย มองสิ่งกีดขวางคือมันสามารถ adapt ได้ทั้งหมดเลยจะข้างหลังข้างหน้าได้หมดนะคะ แล้วก็มีตัวนะคะที่เป็นระบบนำทางนะคะ อันนี้มาให้ด้วย เห็นไหมคะ อยู่อ้อมเกตจังหวัดนนทบุรีถนนราชพฤกษ์นะคะเขาก็บอกไว้เลยว่าเราอยู่ตรงไหนนะคะ โทรศัพท์รถเห็นไหมโทรศัพท์รถก็คือระบบ iSmart ที่โบแจ้งไปนั่นแหละนะคะ ว่ามันสามารถที่จะ ดูได้นะคะ เหมือนเป็นโทรศัพท์เครื่องนึงอยู่ในรถนะคะ ตามหารถหายอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะ มาพร้อมกับระบบ Ambient Light คันนี้เรียกได้ว่าฟังก์ชันครบมากๆนะคะ ก็มีให้ครบแล้วจะเอาอะไรนะคะเลือกได้เลยนะคะ จะใช้อะไรนะคะ ก็ สามารถตั้งค่าได้จากตรงหน้าจอนี้เลยนะทุกคนนะเห็นปะ ตั้งค่าก็มีระบบต่างๆ ให้เล่นมากมายพอสมควรนะ คืนค่าระบบรีเซ็ตเสียงภาษาหน้าจอแสดงผลอัปเกรดนะคะ เกี่ยวกับ MG มีให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ แอร์นะคะ ก็เป็นแอร์แบบนี้นะดูโอซ้ายขวานะคะ แล้วก็ที่เสียบ USB ต่างๆมีมาให้เรียบร้อยชอบอ่ะดูดิ มันดูหรูหราเห็นไหมดูเกียร์ดิเอาจริงนะดูดิเห็นไหมคะ ก็เกียร์ก็อารมณ์สไตล์คล้ายๆ BM เลยนะจ๊ะทุกคนนะ ก็สามารถที่จะ เลื่อนขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะกดแค่กดตัว P แค่นี้นะคะ ก็สามารถ เป็นตัว parking ละ เป็นเกียร์จอดละ อันนี้เป็น unlock ก็คือปลดเกียร์ว่างนะคะ เวลาจอดในที่ฉุกเฉินเนาะ โหมดมีโหมดให้เลือก normal นะคะ โหมด sport โหมด eco แล้วแต่เราระบบ EV กดตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ชาร์จแบตมันก็เลยไม่ขึ้นเนาะ กล้อง 360 กดตรงนี้ได้ ประตูหลังไฟฟ้าเลือกที่จะเปิดปิดจากระบบตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ที่วางแขนอะไรเอ่ยก็คือสบายนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กอย่างเราก็สามารถวางแขนถึงนะคะ เหมาะสำหรับคนเป็นออฟฟิศซินโดรมแบบเรามากๆ คราวนี้มาดูบริเวณข้างบนกันไฮไลท์นะคะ panoramic sunroof เต็มบานแบบนี้นะ บอกเลยว่า ชอบนะคะ ใครที่เน้นความหรูหราได้ความสะดวกสบายเผื่อบางทีเราไปต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเปิดสลูปได้แบบนี้เขาติดฟิล์มเป็นฟิล์มที่เป็นแบบฟิล์มกรองแสงมาให้เรียบร้อยแล้วนะ สีเขียวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีผ้าปิดด้วยนะสลูปนะคะพอเป็น panoramic ก็มีให้เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะทุกคนนะ กดทีเดียวจบนะคะ ไม่ต้องมานั่งกดหลายทีนะคะ แล้วก็มีลำโพง Bose ให้รอบคันนี่คือโคตรคุ้มนะ คือเปรียบเทียบเอาจริงลำโพง Bose ใน Accord ก็ต้องเป็น G11 นะ เป็น Mazda ก็ต้องเป็น CX-5 ตัวท็อปนะ จ่าย1.4 ล้าน 1.5 ล้าน อันนี้ก็มีมาให้แล้ว เพราะคันนี้ก็ท็อปเหมือนกัน ออกป้ายแดงก็ล้านเหมือนกันนะคะ ประมาณ1,200,000กว่าบาท เอาละค่ะโบเชื่อว่าทุกคนคงจะแบบอยากรู้โปรโมชั่นอยากรู้ราคาแล้ว เพราะว่า Option ให้มาขนาดนี้ ความสวยงามขนาดนี้ปี 2021 นะ warranty เหลือๆแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ราคาโคตรดี โปรโมชั่นโคตรโดน เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันเลยค่ะ และสำหรับใครนะที่อยากเป็นเจ้าของ MG HS PHEV คันนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว 1.5X ได้เป็นตัวท็อปนะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ระบบพลังงาน ไฟฟ้าค่ะ วิ่งได้ถึงประมาณ60ถึง70 กิโลด้วยนะคะ ต่อหนึ่งครั้งที่คุณชาร์จเต็มค่ะ คันนี้ต้องบอกเลยว่า ราคาป้ายแดงนะอยู่ที่ประมาณ1,300,000 บาทวันนี้มามือสองคันนี้เคาะราคาสุดพิเศษจากปกติ 767,000 บาท วันนี้ใครที่มาจากคลิปนี้นะ เอาไปเลยค่ะส่วนลดก็30,000 บาทค่ะ เหลือเพียงแค่ 737,000 บาทเท่านั้น และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะใครเห็น body แบบนี้ สวยๆ แบบนี้ Option เพียบๆ แบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ออกรถ0%เท่านั้นค่ะ วันนี้เอาสลิปเงินเดือนมานะคะเอาหลักฐานการประกอบอาชีพของคุณมาแลกคันนี้กลับบ้านไปได้เลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่เหนืออยู่กลางอยู่อีสานอยู่ใต้อยู่จังหวัดไหน 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยสามารถออกรถกับโบได้หมดเลยนะคะโบมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน และยังมีบริการวิดีโอคอลนั้นผ่านวิดีโอคอลกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายได้ทุกๆคนเลยนะคะที่จะดูรถคันนี้ค่ะว่ารถมีชนหนักมาไหมหรืออะไรไหมแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะว่ารับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้100%ตั้งแต่สัญญาจองนะคะสำหรับใครที่อยากได้คันนี้นะทุกคนนะ ออกรถ0%ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 11,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ